เออได้ดอกสองปีหมื่นหนึ่งเว้ย
ต้องไป
คือมันโหมา
ขอเอาบอกว่าเนี่ย
ราคาสำนันเบิด
โอ้เป็นเนี่ยจากเหนียวเนอะ
โอ้ยประสูตรแขนดี
ชื่อกลางให้
ก็ขอใบบัวอ่อนก็
เลี้ยงเบียร์ที่เลี้ยงเบียร์เอาว่าอยู่แค่เขาโทรมาเลี้ยงเบียร์บอกกูเลยได้หรอวะแอบมีอยู่เอาเลขบัญชีอยู่วะตายยังเดียวแต่หำตัวขาวปีกเลย
สุดยอดนะครับ ตะกุ้งก็ฝา
ไปแต่ก็จะไปใส่ดูหรอก
แซ่บแซ่บแซ่บ
ก็จะไปดูความ
ถามพญาเชษผู้เขาเราทำนั่น
พวก อืม
สิหอยปังหอยสลี
หอยสิเอาหอยใส่
โอ้ปลาปลากลาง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 
แต่ว่าเขาเจ้าบอกว่าเดิมมันสู่เขียนหมด
กลาง
หรือเอาบักหอยแต่ว่า
ทุกอย่างเลย
ว่าไปสู่เก็บโม่เขาว่า
เอา
บักหอยน่ะเขาเอาเสียไว้ที่ว่ากับแม่นอยู่ดอกเพราะว่าอัน
เยี่ยมตอง
ตกลงบกหัวบ่นี่
ปลาฝาอัน
อืม
อันอัน
เยี่ยมตองนะครับ
ของดีครับเด้อ
เขาได้มานะเขามาเฮ็ดมาคั่วเบิ่งนะ
ไอ้ ต้องใส่แว่นตาด้วยพอบ่ได้เด้
มีแต่บักหอย
สุดยอด สุดยอดครับ
อืม
กับหัวปลาเข็งเต็มเลย
อืม
ไอ้ปุยย่อยเลย
ปึ้มน้ำก็เอาไปเขาเขียนโม่ไทย
อืม
อย่างเดียวเลย
เฮ็ดเฮ็ดเบ็ดเงาสองเม็ดเชือกมันน่ะ
บอล
โอ้ปล่อยขามัน
ยางหิมยางหิมมาเลยยงลงยงลง
บ่ขาวเขาฟังจับจับ
เขามองสองมองอันนั้นมาไล่เอาไล่เลยบ่ต้องอันสร้างไว้
จังสดก็เป็น โอ้สดเป็นอยู่โอ้ยแม่ว่าพี่สัตว์
ถ้าเขียนโม่มันตายนะยงลงยงลง ระวังเลยมันจะมีเขาว่า
เอ็นจะถือกลางอยู่ไหมนาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงแต้มเกาะ
เขาได้ดูเลย
เออ
ก็ไปดูครับ
โอ้ย
พ้นพ้นเมื่อล่ะ
ไว้เรากินแล้วเนาะ
เราบ่กินคือหมูเนาะบางทีเรากินน้ำบ่ได้เนาะ
เว้ย
อืมเราปรุงมาแล้ว
ก็จี้ปลาบ่ใส่เกลือก็กิน
เกลือก็ไม่ได้ใส่น้ำมูเลยดิ
ใส่อยู่แต่ว่าเรานี่ก็อยากแล้วก็กิน
แล้วก็ซิมคำหนึ่งนะแล้วว่าก่อยซิมจะคำนะ
เอาลูกอ่ะ
พอเป็นยา
เราเห็นใส่สุรสหลายผ่านว่าเนี่ยมึงกูอยู่
ใส่หลายเลย
ตาเหลี่ยมมากเลยเห็นใส่สุรสลงกำลังหิตตาใส่อีกก่อนที่สองอย่างแล้วถ่วงไม่พอใส่
มันไม่เอามือ
ใส่หลายใส่รถหลายเลย
ต้มปลานี่
กินคือเก่าพอหินทวนว่าบ่ใส่สุรสย่าไปเฮ็ดกิน
โอ้ยคือเก่า
โอ้ยลอยใส่เต็มแต่ว่าเราเฮ็ดเราบ่ให้ใส่ได้ก็คือเราเบิ่ง
ถ้าเราเห็นเราบ่ให้ใช่อีก
เฮ็ดก้อยอยู่เฮือนเราหั่นล่ะว่าแต่ของก็ใส่คือเก่ามันกินคือเก่าเลยน่ะ
ก็ถูกเนาะ
ไปสู
ที่ศูนย์ห้า
เห็นบ่บักแหกเฮือนมาสิใส่จักเที่ย
ไม่กินหมูเนี่ยเอ้ย
บัดมาหาหมู่หมู่ใส่แล้วมีแต่ว่า
นั่นไม่ใส่มันคือว่ามาหึ
บ่ต้องหามันเลย
เฮ็ดงานเนี่ย
เอ้าน้องรักน้ำ
อืม หนวดบัวไม่พ่นสภาพกินกับอันเหี้ยต้นหมา
ว้ายคักยอดล่างหนึ่งยอดล่างยอดกอก
ผมลำครับ น่าดาวเขาไปใช่ปะอืมเนี่ย
นั่นหรอกว่า
แก่แล้ว
โอ้ยชอบอ่ะเขา
ใครต้องฝ่าห้องว่านว่าน
อืมแตกตึมเดือนหนึ่งไข่ ปุ่งก้า
อืมบัดพ้นสุดท้ายปิ้งหลายโพดบานป่า
อืม
เนี่ย
มีแต่ปลาไม่ไข่ไปไปกล้าไข่เบิดเนาะ
เออจะเมียไปไกลเลย
โอ้เชียนกุ้งก้อยปลาเสียบเลยไข่ก็เชียนเกินอยู่บ่ไปเด้เนี่ย
สุดยอดของครับผ่านผ่านผ่าน
ไหลอยู่ไหลอยู่
ผ่าน
เอาละเนาะ
สุดยอด
ไป
เว้าบาปเพี้ยนเกินเนาะ
ตัดออกเด้อตัดออกมันตายเด้อ
ตัดออกเลยตัดออกเลย
พวกกันเขาเขาไปเบิ่งโอ้เว่าฝืนกูด้วย
อืมก็เราสูตร
เนี่ยตัว
โอ้สุดสุดยอดครับผ่าน
มันเริ่มต้นตะบัวขันมาได้ขันขันแต่ยังจะ
เนี่ย
ปรุงไง
ตรงดีเนาะครับเนาะ
มันไม่รอดมันเอาเนี่ยนี่
เอาทีละ
เราจะกินไข่ปลาละโอเคให้
ทุกคนเอาปลาให้ลูกอีกนะ
ปลาปลาน่ะปลากาน่ะปลากาไข่น่ะมันสกๆอะ
ตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่น่ะมันไข่น่ะเออกลางๆมานั่นน่ะไข่
ใส่หัวได้แบบ
ก็บ่ระวังหมดขั้นเด้อหลายหลาย
ไข่ลายน่ะแม่น
ปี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 ฝนเขาเนี่ยก็ถึงแปะเขาอีก
ระวังหมดขั้นกัดหลานเด้อ
แกเป็นอีกง่าย
อุ้ยหลากก็แซ่บต้มปลา
นี่ได้น่ะ ได้ไม่ได้เหรอ
อืม
โอ้ยเห็นคนดีกินกินจังเบิด
แม่นเนี่ยแบบ
ผมคนเลยเด้อ
หลับเนี่ยเนาะ
หาเฮ็ดหลายเด้
รับไหมล่ะมันยัง
เออหลับเนี่ยตั้งหากผมเมียก่อนอยู่หรอกอาบน้ำก่อน
แต่ว่าบ่มาสิ
มันสิมา
มาอยู่ มาทางพี่นะ เจียได้ไว้
มาในบ้านอยู่พุ่นเนาะ
อืมบ้านอยู่นี่มันยังไม่อยู่สมบัติ
กินไว้เสียเจะคว้าของ
อย่าฝ้าวอย่าฝ้าว
เอาไว้เสียมือเจะคว้าของนั่นต้องบอกหมู่
ไป
ผู้ใด.